โจมตีเป็นคมดาบครับ ถ้าดูกราฟศัตรูอ่ะ เราจะเห็นเนาะ มันจะแยกเป็นธาตุกับประเภทของอาวุธโจมตี ใช่ไหม รูปมีดเนี่ยก็คือสายคม รูปค้อนคือสายทุบ แล้วก็รูปจรวดเนี่ยเป็นสายยิง หรือสายเจาะ ใช้คำว่าสายเจาะละกัน ทีเนี้ยเวลาเราไปดูอาวุธอะครับ
Yep. What are we making today?
อย่างเก้ ซอสเนี่ย เวลาเราดูอาวุธอะครับ มันจะเขียนไว้อยู่
Sheba.
ตรงไหนว่า เอ๊ะ ปกติมันจะมีเขียนนะ เอาง่ายๆ ก็คือสายที่เป็นฟันทั้งหมดจะสามารถตัดหางได้นะครับ จะมีเนี่ยที่เป็นคมทั้งหมดคม ตรงนี้เขาแยกมาให้แล้วแหละเอาจริง ตรงเนี้ยสีอันเนี้ยจะเป็นคมนะครับ สีเนี้ยสามารถตัดหางได้นะครับ ส่วนตรงนี้สองอันนี้จะเป็นทุบ สายสองอันนี้จะเป็นสายทุบนะครับ อันนี้จะเป็นสายเจาะ อันนี้ก็เป็นสายเจาะเหมือนกันมั้งแลนนะถ้า
What are we making today?
ผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ Insect Charge Blade Switch Axe อันนี้ก็น่าจะเป็นสายคมเหมือนกันนะครับ Insect ก็จะเป็นสายทุบ แล้วก็ Light Bowgun Heavy Bowgun แล้วก็โบจะเป็นสายยิงเจาะ ทีเนี้ยเวลาเราฝึกเล่นนะครับ นอกจากที่เราต้องรู้ combo แล้วอ่ะ เราต้องรู้ด้วยว่ามอนอ่ะมันส่วนไหนของร่างกายมันอ่ะ มันแพ้สายที่เราเล่น อย่างสมมุติว่าเอาตัวยากเลยละกัน Arcwell อย่างเงี้ยครับ Arcwell ก็คือถ้าเราเล่นธนูอาจจะไม่ควรยิงปีก พยายามเน้นยิงหัว เน้นยิงโซ่ เน้นยิงหาง ประมาณนี้ แล้วตัดหางอ่ะ มันจะทำให้เราได้ ตัดหางจะทำให้เราได้ เนี่ยมันใช้คำว่า severable severable ว่าตัดสามารถตัดขาดได้นะครับ breakable breakable เนี่ยก็จะใช้อาวุธอะไรก็ได้ ถ้าโดนตีบ่อยๆมันจะพังนะครับ นี่อย่างกอมากาล่ามันก็จะเขียนหางว่า severable ได้ severable แปลว่าสามารถตัดได้นะครับ ถ้าอย่างลิงตัดไม่ได้ ถ้าอย่างกาวิออสเนี่ยขาไอหางก็จะเขียนว่า severable ตัดได้นะครับ เขาของมกอมากาล่ามันจะเขียนแค่ว่าเบรกได้ ถ้าเบรกอ่ะ ถ้าภาคเนี้ยเบรกอ่ะ เราจะได้ส่วนพิเศษเพิ่มขึ้นมา ถ้าเราเบรกอ่ะ เราจะได้เป็นเศษเพิ่มขึ้นมา ยกเว้นการสุ่ม ถ้าคิดง่ายๆอะครับ ก็คือว่าเราจะได้ reward จากการแล่เนื้อ3เนาะ แล้วภาคนี้มันแก้แล้วว่าจะแล่หรือจะจับคุณได้3เท่าเดิม มันไม่ได้แก้เหมือนเมื่อก่อน คือเมื่อก่อนอะ ถ้าเราจับอะ reward เราจะได้เยอะกว่า เราแล่เนื้อ เช่นมันจะประมาณแบบ 5 ถ้าจับได้ 5 ถ้าแล่ได้ 3 ประมาณนี้ แต่ภาคนี้มันแก้ละ ว่าถ้าคุณจะจับหรือคุณจะล่า จะจับหรือจะฆ่าเนี่ยก็ได้ 3 เท่ากัน แต่ว่าถ้าคุณ ทำการเบรก หรือทำลายจุดที่มันโชว์อยู่ เช่นตัดหาง ถ้าตัดหางเนี่ย หางมันจะหล่นลงมา เราสามารถไปแล่หาง แยกได้ พอแล่หางแยกได้เนี่ยมันก็จะเขียนอยู่ว่าจุดไหนที่ได้จากหางบ้าง อย่างสมมติว่า tail เนี่ยชัวร์อยู่แล้ว ถ้าเราตัดหางแล้วเราแล่หางเนี่ย จะมีโอกาสที่ 93% เราจะได้เศษที่เป็นหาง ทีนี้มันก็มีโอกาส 7% ที่เราแล่หางเราจะได้เพชร แปลว่าสมมติถ้าเราฟาร์มเพชรแบบตาสีตาสาเนี่ย จะมีโอกาสที่ได้ gem 2 อัน แต่ว่าภาคนี้มันมีแบบถ้าเราเล่น multiplayer อะ gem มันหาง่ายละ คือเมื่อก่อนอะจะเอา gem อะคุณต้องทำแบบ ทำลายทุกส่วน ตัดหาง เพื่อเพิ่มโอกาสที่คุณจะได้ gem แต่ภาคนี้ไม่ต้องละ พี่ครับ